เบนซ์ปีใหม่ไม่หลักหมื่นผ่อนเพียง หมื่นสี่พัน ทีอาคาจัดให้ในราคาเพียง แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ มีรับประกันถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ รายการนะคะ คันนี้มือแรกประวัติเช็คศูนย์เลยค่ะ สภาพสวยเดิมบางแบบนี้ทั้งคันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์อะไรเอ่ยนะคะ เรามีบริการขัดสีเคลือบแก้วก่อนส่งมอบนะคะ ดูแลฉุกเฉินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้ด้วยค่ะ และคันนี้มีโปรโมชั่นออกรถเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท สภาพดูดีมากๆ เรามีการตรวจโครงสร้างให้แล้วนะคะ ถึง สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการค่ะ โครงสร้างเดิมๆแบบนี้ได้มาตรฐานถึง ห้า ดาวเลย ภายในทีอาคาดูแลให้อย่างดีเลยค่ะ สภาพเบาะแน่นฟูทุกจุดเลยค่ะ สะอาดกริบนะคะ ฟังก์ชันต่างๆ พร้อมใช้งานระบบไฟฟ้าต่างๆ มีให้ครบถ้วนเลยค่ะ ส่วนด้านหลังนะคะ นี่เลยตามแบบฉบับเบนซ์ค่ะ นั่งสบายกว้างมากจริงๆนะคะ คันนี้สีเดิมบางแบบนี้ทั้งคันเลยค่ะ มีความเงาวิ้งเลยนะ ส่วนด้านท้ายไฟท้ายนะคะ เป็นเอกลักษณ์ค่ะมาพร้อมกับโลโก้ Mercedes-Benz นะคะ อันนี้คือเป็นแบบระบบไฟฟ้านะคะ เปิดปิดได้ง่ายได้สะดวกเลยค่ะ ด้านหลังนะคะ สามารถใส่ของได้เยอะมากๆเลยสำหรับรุ่นนี้นะคะ ถ้าพี่ๆกำลังมองหา Mercedes-Benz ไว้ใช้สักคัน ในราคาแบบเบาๆ ผ่อนไม่เกิน สองหมื่น ต้องคันนี้เลยค่ะ กับ Mercedes-Benz อี สาม ห้า ศูนย์ อี Avantgarde คันนี้นะคะ เป็นปี สองพันสิบเก้า ไม่เพียง หกหมื่น กับราคาเพียง แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเพียง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท สามารถเข้ามาชมรถจริงได้ที่ธนาคารเสรีไทย หรือทักออนไลน์มาได้เลยนะคะ